เป็นแป้งสาลีนะครับหกร้อยกรัมถ้าเกิดเป็นแป้งเก่าก็ให้กรองนิดนึงนะครับ นะแล้วก็จะเป็นนมสดสามร้อยเจ็ดสิบกรัมแล้วก็จะเป็นน้ำตาลทรายหนึ่งร้อยสิบกรัม ยีสต์สิบกรัมแล้วก็จะเป็นผงฟูสิบห้ากรัมนะครับนี่นะนำแป้งลงไปครับ ลงเป็นยีสต์แล้วก็ ผงฟูนะครับลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับระหว่าง ตัวยีสต์ตัวผงฟูแล้วก็ตัวแป้งนะครับ ลงเป็นน้ำตาลทรายเลยครับ ผสมให้เข้ากันอีกรอบนะครับ แล้วก็มาลงเป็น นมสดของเรานะครับ เทแป้งของเรานะครับลงที่โต๊ะเลยนะครับเช็ดโต๊ะให้สะอาดนะท่านผู้ชม เราก็มานวดครับ นวดให้ เข้าเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะครับ สำคัญนะครับตอนนวดแป้งนะครับเราก็มาเติมเป็นน้ำมันนะครับประมาณ สักหนึ่งช้อนชาท่านผู้ชมเอาแค่พอเลี้ยงให้แบบแป้งไม่ติดมือนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับก่อนนวดซ้ำเลยครับ นวดแป้งให้เนียนนะครับท่านผู้ชม สำคัญเลยนะครับขั้นตอนนี้ นี่นะครับ ให้แป้งมีความเนียนนะครับ อย่างเงี้ยแป้งเราก็จะขึ้นสวยนะครับถ้านวดไม่เนียนไม่สวยก็จะแป้งก็จะไม่สวยนะครับอย่างนี้นะฮะ เราก็จะใช้เป็นถุงพลาสติกหรือว่าจะเป็นผ้าคลุมก็ได้นะครับคุณผู้ชมใช้ผ้าชุบน้ำมันหมาด นะครับชุบชุบแล้วก็คือมาคลุมแป้งไว้ก็ได้ อ่ะประมาณนี้นะครับเราก็จะพักแป้งของเราไว้ อยู่ที่มันสิบนาทีสิบห้านาทียี่สิบนาทีให้สังเกตที่แป้งเราให้ขึ้นแบบอีก เกือบเท่าตัวหรือว่าขึ้นอีกครึ่งหนึ่งนะครับนี่แป้งพักมาสิบห้านาทีนะท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับให้ขึ้นประมาณนี้นะครับอันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับตอนนี้ก็คือขึ้นเร็วมากนะฮะนี่นะครับตัวแป้งของเราพอเรา พักแป้งมาเนี่ยเขาจะมีความเบา นะครับแล้วก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ